Hello everyone, welcome to English class with me ครูโบนัสทิพย์สุดาจิ๋วใจ และคลิปนี้นะคะจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ และหัวข้อ หนึ่งจุดเจ็ด Writing อันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการเขียนอีเมลที่ไม่เป็นทางการหรือว่า an informal email นั่นเองนะคะ I can write to someone and tell them about me and my interest ก็คือเขียนเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองนะคะ แล้วก็ความสนใจเนาะ โอเคค่ะ นักเรียนคะดูที่ข้อ สอง นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านอีเมลของ Lorenzo นะคะ แล้วก็ tick tick the things he wants to know about Joe เขาจะมีเขียนแบบคำถามอย่างเงี้ย แล้วเราจะมาติ๊กกันว่าอันไหนนะคะที่เขาอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโจบ้างนะคะ โอเค อ่านี้เลยนะคะจะเป็นอีเมลนะคะ นักเรียนคะเวลาเขียนอีเมลเนี่ยมันจะมีหัวข้อใช่ไหมก็คือมี to to คือถึงใครนะคะ ถึงอะไรเนี่ย Joe Andrews ใช่ไหม at c h s dot e d u dot u k แล้วก็ from from นี่คือจากเราหรือผู้เขียนนะคะ Lorenzo Rossi seventeen at supermail dot com นะคะ โอเค อ่ะ subject นะคะ subject ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องนะว่าอีเมลที่เราเขียนมาเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ซึ่งหัวข้อเรื่องในที่นี้คือ uh, exchange student exchange นะคะ ก็คือการนักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นเองนะ โอเค อ่ะ Hi Joe เวลาเราเขียนอีเมลนะคะ เราก็ต้องมีการขึ้นต้นก่อนนะ Hi Joe I'm your exchange partner from Liceo Scientifico Leonardo da Vinci เป็นชื่อสถาบันนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมคำศัพท์มันยากขนาดนี้ เป็นชื่อสถาบันของเขานะคะ Thank you for inviting me to your home. ขอบคุณที่ชวนฉันมาบ้าน I'm seventeen years old and I'm interested in sport and film. I like music, parties, and new friends. Please write and tell me about yourself. อ่าอันนี้คือข้อมูลที่เขาอยากจะรู้เกี่ยวกับโจแล้วนะคะ How old are you? อ่า How old are you ละหนึ่ง What are you interested in หนึ่ง What happens on a typical school day? And what do you usually do at the weekend? See you in October. Regards, Lorenzo. นี่คือคำลงท้ายนะคะนักเรียน อ่า แล้วก็ลงชื่อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้านี้เราติ๊กได้แล้วนะว่ามีอะไรบ้าง นั่นก็คือเขาอยากจะรู้เกี่ยวกับ age อายุ free time activities interest ความสนใจ แล้วก็ school นะคะ โอเค อ่ะทีนี้ค่ะ เราจะมาอ่านอีเมลที่ตอบกลับของโจไปให้โรเลนโซนะคะว่าเออเขาตอบกลับไปว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เออเขาเนี่ยเหมาะที่จะเป็นแบบนักเรียนคู่คู่แลกเปลี่ยนกันหรือเปล่านะคะ ก็คือสามารถเข้ากันได้ไหมนั่นเอง Hi Lorenzo สวัสดี Lorenzo Thank you for your email. I'm also seventeen and I also like sport, music, and the cinema. My favorite actor is Andrew Garfield. He's great in the Spider-Man movie. On a typical school day, I get up at seven. I hope that's okay for you. And I have a big breakfast. School starts at eight thirty. We have lunch at school at one o'clock. In the afternoon, I go to the gym, do homework, or relax at home. At weekends, my friends and I always play football. It's my favorite sport. Do you like it? On Saturday evenings, I usually go out with friends to the cinema or to a party, or both. We can do all these things together. Have a good trip. See you soon. All the best. Joe. นักเรียนคิดว่าเขาเข้ากันได้ไหมคะ ฟังจากที่เขาพูดตอบกลับมาแล้วน่าจะเข้ากันได้เนอะเพราะว่าเออชอบกีฬาชอบดูหนังเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชอบปาร์ตี้เหมือนกันด้วย โอเค ทีนี้นะคะนักเรียน writing focus ก็คือการเขียน informal email หรือการเขียนอีเมลที่ไม่เป็นทางการเนี่ยมันมีอะไรบ้างบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะคะนักเรียน อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นอีเมลด้วยการทักทายอย่างเช่น dear or hi ตามด้วย the person's name หรือว่าตามด้วยชื่อนะคะ Use contraction ใช้ตัวย่อนะคะนักเรียนอย่างเช่น I am ก็จะย่อเป็น I'm it is ก็จะย่อเป็น it's นะคะ Use phrases at the beginning of the email อย่างเช่น I'm your exchange partner ก็คือชื่อของเขานะคะ Thank you thanks for your อันนี้ขอบคุณเขาก่อนเลยนะคะ for your email ขอบคุณที่เขียนมาประมาณนี้ Ask question ถามคำถามนะคะ อย่างเช่น What are you interested in? คุณสนใจในเรื่องอะไร Do you like it? คุณชอบมันไหม Use phrases at the end of the mail ก็คือใช้คำลงท้ายด้วยนะคะ อย่างเช่น write soon เขียนกลับมาเร็วๆนะ หรือ say hello to your parents อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือ have a good trip หรือ see you soon หรือ see you in October ก็ได้ แล้วก็จะจบอีเมลด้วยนะคะ regards all the best หรือ bye for now หรือ love ก็ได้นะคะ If you are writing to a good friend คนที่สนิทมากๆเลยก็ใช้ love ก็ได้เนาะโอเคนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน อ่ะ ข้อที่ เจ็ด นี้นะคะ เราจะมาอ่านกันว่านักเรียนที่อยู่ในกลุ่มที่ หนึ่ง กับกลุ่มที่ สอง นะคะ หมายเลขใดจะสามารถเป็นเพื่อนกันหรือว่าสามารถไปกันได้ดีกับตัวอักษรใดบ้างเนาะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ I can't stand vampire films, but I often watch real life program on T V อ่ะ คนนี้ชอบดูโปรแกรมนะคะ ชอบดูรายการทีวีที่แบบเป็นชีวิตจริงเนาะ แล้วก็ไม่ชอบเรื่องแวมไพร์นะคะ มาดูกันว่าหมายเลขหนึ่งเหมาะกับใครคะ อ่ะโอเค อ่านทีนี้เดี๋ยวเรามาดู A ดีกว่า A นะคะ เขาบอกว่า I spend a lot of time with my friends. We go to cafes and the cinema. ไปกับคนไหนได้ดีบ้างคะ คำตอบคือ คนที่ห้านะคะ ก็คือคนที่ I go out with my friends every day after school ก็คือชอบออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนเหมือนกันเลย ต่อไปข้อ B boy ค่ะ I love old music like Mozart and Beethoven. เข้ากับใครดีคะ คนที่สามนะคะ อ่า คนที่สามก็คือ I play the piano and I really like classical music. ชอบฟังเพลงแนวคลาสสิกเหมือนกัน ต่อไปข้อ C ค่ะ I enjoy watching D V Ds. I especially like films about real people. เขาชอบดู ดี วี ดี แล้วก็ชอบดูหนังเกี่ยวกับคนที่แบบมีชีวิตจริงนะคะ ก็น่าจะเข้ากับคนที่หนึ่ง ต่อไปข้อ D ค่ะ I like relaxing at home on my own. ชอบอยู่บ้านผ่อนคลายคนเดียว ก็น่าจะตรงกับข้อ สี่ นะคะ I ข้อ สี่ บอกว่า I don't like going out. I like staying at home and reading books. และข้อ E ค่ะ I prefer music from nineteen sixties like my grand old Beatles records. เขาชอบเพลงในยุค หกสิบ นะคะ ก็คืออย่างเช่นแบบวง Beatles อะไรเงี้ย ก็ตรงกับข้อ สอง นะคะ I like old music, but I prefer old bands. ชอบวงเก่าๆ เนาะ โอเค เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า Writing นะคะ อยู่ในชีทแบบฝึกหัดเลยนะคะนักเรียน โอเค ข้อ หนึ่ง ค่ะ Choose the option A B or C which is wrong. คำไหนคำไหนที่มันผิดนะคะ โอเค Number one, starting an email นะคะ เราจะใช้คำว่าอะไรเอ่ย Dear Dave, Hi Dave หรือว่า I'm Dave คำตอบคือ C cat นะคะ ที่มันผิดนะ เพราะว่าไม่ไม่ใช่การแนะนำตัวนะคะว่าเราชื่อ Dave นะ ต่อไปข้อ สอง finishing the email อันไหนที่ใช้ไม่ได้คะ Write soon. Thanks for your email. Say hello to your parents. คำตอบคือข้อ D boy นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ในการจบอีเมล ข้อ สาม All the best. Nice to see you หรือว่า bye for now คำตอบคือเอ่อ nice to see you นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันเนาะ เราจะจบด้วยกัน nice to see you ไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ C see you see you ตามด้วยอะไรเอ่ย See you best, see you soon, or see you in June? See you อ่า soon ก็ได้ See you in June ก็ได้ เพราะฉะนั้นที่ไม่ได้ก็คือ best นะคะ See you best ไม่ได้นะ ข้อ ห้า have a good time ได้ have a good trip ได้ have a fun have a fun ไม่ได้ต้อง have fun เฉยๆนะนักเรียน ข้อ หก ค่ะ Regards Tom Love Tom หรือว่า you are Tom C สี่ you are Tom ไม่ได้นะคะ ที่เหลือได้หมดเลย โอเค ต่อไปข้อ สอง ค่ะ Change the underline change the underlined words to contractions คือให้เปลี่ยนคำที่ขีดเส้นใต้เป็นตัวย่อนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายๆมากเรียนอ่า Thanks for your email. I am เปลี่ยนเป็น I นะคะ I'm glad you want to write to me. Do not เป็น don't นะคะ I don't speak Spanish, so it's lucky that your English is so good. What are you interested in? I love traveling and photography. I have ย่อเป็น I've นะคะ I've got blog w w w dot ruby photo travel dot blog dot a b c with photos of my holidays on it. Do you like them? I don't. I don't think they are very good, but they are my photos. My next holiday next week is in Turkey. It's นะคะ It is ย่อเป็น it's. It's great that you can come to England. My mom is very excited, but she's worried. She does not ก็คือจะเป็น doesn't นะคะ She doesn't know how to cook Spanish food. She wants to know what you like so she can find it on the internet. Say hello to your family. See you in July. Bye for now, Ruby. อ่านี่คือการเขียนอีเมลแบบไม่เป็นทางการนะคะ ต่อไปค่ะ Complete the email with one word in each gap. Last letter are given. อ่าเรามาเติมคำกันดีกว่า ซึ่งเขาให้อักษรตัวสุดท้ายมานะคะนักเรียน โอเค Hi Ruby, thanks for your email. I love your photos. I can teach you some Spanish if you like, and then you can come to Spain, take lots of photos and try out food. I am อะไรดีคะ in travel too. ลงท้ายด้วยตัว D dog นะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรดีคะ In travel too. I am interested นะ Interested. I'm interested in travel too. I sometimes go to uh, Morocco. It isn't far from my house. I love the food there and the people. They are very friendly. I like uh, Moroccan music too. Do you like it? นะคะ It นะคะ นักเรียนเติม I เป็นตัวเดียว What kind of music are you interested in?
Please say thank you to your mom, but I want to eat real English food when I am in England. Say hello นะคะ Say hello to your parents. See you soon. อ่า I hope you like Turkey. Have a good trip. แล้วก็ all the best นะคะ A L เนาะ โอเค อ่ะ A L นะคะ ต่อไปด้านบนค่ะ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะคะนักเรียน โอเค อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ สรุปคือทำแค่ครึ่งแรก ครึ่งซีกซีกซ้ายนะคะ ซีกขวาไม่ต้องเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการเรียนการสอนในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์และความรู้วิชาภาษาอังกฤษไปอย่างเต็มที่นะคะ นักเรียนสามารถกลับมาดูย้อนหลังและมาทบทวนได้ทุกที่ทุกเวลาเลย แล้วก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วแต่จะสอน by ครูโบนัส และ Channel ใน YouTube นะคะ แล้วแต่จะสอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูได้ผลิตคลิปวิดีโอสอนภาษาอังกฤษอย่างนี้ออกมาบ่อยๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ